ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม TONZATH Kung นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Soul Land New World นั่นเองนะครับแล้วก็จะมาอยู่ในคอนเทนต์สุ่มกันอีกแล้ว แล้วก็ขอเน้นย้ำเรื่องหนึ่งว่า ตู้สุ่มในครั้งนี้ก็คือวันที่ผมอัดก็คือเป็นวันสุดท้ายที่ตู้อยู่นะครับ ก็คือถ้าคลิปนี้ปล่อยออกไปก็ ตู้ก็จะไม่มีอีกแล้วเนาะตู้ที่ว่าจะเป็นตู้อะไร มาดูกันครับ ตู้ที่ว่านี้ก็คือจะเป็นตู้ของกู่หลงนะครับ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิด แป๊บนึงนะ <laughs> ขอดูชื่อกัน <laughs> ลืม จำชื่อถูกด้วยนี่ตู้ของกู่หลงนะครับ ถึงผมจะได้มาแล้วแต่ผมจะมาสุ่มให้ดูนะเผื่อฟุกได้เฉินซินที่ไม่ได้ครั้งที่แล้วด้วย โลภมากไหมล่ะ <laughs> หมอล้ำค่า เดี๋ยวผม มันสูงสุดเท่าไหร่56เราเอาแบบ70เหมือนครั้งที่แล้วดีกว่ารวมๆเหมือนครั้งที่ผ่านๆมาดีกว่าเราต้องเหลือเพชรไว้บ้างนะทุกคน อ้าวอันนี้60หรอ70ก็70ครับทุกคน มาใจเอ้ยพิมพ์ก็ได้นี่ มาหมด มาครับโอ้70พอดีด้วยทุกครั้งเลยเอาล่ะ มาดูกันครับว่าจะได้ไหม ชึบ ถือว่าเป็นการเพิ่มตัว SSR ให้กับคอลเลกชันของตัวเองเนาะ แห้งเลย <laughs> แห้งเลยครับราวแรกมาราวสอง เราต้อง สูตรนะสูตรนี่ กูหลง ถ้าได้ซ้ำมันก็ดีนะมันเป็นแทงด้วยเพราะตัวผมไม่มีแทงเลยเนี่ย ถ้าไม่นับเอใต้มุกไปที่มันแบบทรงแทงนะ มากูหลง ไป ปึ้งเฮือ แล้วครับโชว์วงแหวนไปหนึ่งทีเพื่อข่ม นี่ ข่มตู้ซะหน่อยด้วยวงแหวน มา คราวนี้นานๆหน่อย จนลูกแก้วสั่นน่ะนี่เริ่มสั่นละสั่นละไป สุด สุดจริงๆ ต่อ ชึบ ได้ชิ้นส่วนกูหลงมานะเมื่อกี้ได้ชิ้นส่วนมาด้วยเนี่ยชิ้นส่วน โอ้โหเหลืออีก30ครั้งว่ะทุกคน จะได้ไหมนะ ไม่ได้ก็ต้องได้ชึบ ตึง ปั้ง เฮ้ยสีทอง มาหงจิ้น อีกแล้ว เองจะมาสองงานติดไม่ได้นะ เริ่มไม่คุ้มแล้ว เริ่มไม่คุ้มแล้วทุกคน มาหงจิ้นมาอีกแล้ว ขอตัวที่ไม่เคยได้แค่นั้นแหละไม่ต้องการอะไรมากแล้วครับตอนนี้ ไปเลย โอ้โห มาละขอลีลาตอนสุ่มช่วงท้ายหน่อยละกัน เจ้าอ้วน เจ้าอ้วนเรา3ดาว กิจกรรม รับมาครับ มาต่อ150ครั้งน่าจะเป็นไปไม่ได้สำหรับผมนะเพราะว่า มันเยอะเกินไปอ่ะ150ครั้งนี่โอ้โหเพชรเป็นหมื่น แต่ละครั้งที่สุ่มมาจะทำคลิปแล้วก็สุ่มนี่โอ้โห ได้แค่หลักพัน เกลือครับ มันก็ได้ SSR นั่นแหละแต่ มันเป็นตัวที่มีอยู่แล้วว่าทุกคนโอ้โห กลายเป็นครั้งนี้เกลือครับเค็มปี ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ในระดับ เรียกว่าสุดๆอยู่ครับ นี่เดี๋ยวจะ อัพกูหลง ให้มัน ระดับ58 59เหมือนพวกนี้เลย อ้าวถังซานตัวนี้ทะลวงได้อ่ะ โอเค ตันแล้ว มาแสดงให้ทุกคนดูด้วยว่าผมติดเกมนี้แค่ไหนนะ <laughs> เล่นสุดหมดอะจังหวะเนี้ย แต่ก็อาจจะไม่สุดกับคนที่เล่นไปไกลกว่านี้นะครับอันนี้คือที่สุดของผมละ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีแถมไหมมีแถมไหม จิตวิญญาณการสุ่มน่ะมันเลิกกันไม่ได้ ง่ายๆหรอกทุกคน เอาสิ แถมไป80โลครับ ตึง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  ระเบิด โอ้โห แห้งแห้ง ก็ตามนะครับ แต่ผมก็ได้ตัวมันมาแล้วก็ถือว่าไม่อะไรละกัน เพราะอย่างน้อยก็ได้ตัวมันมาเนาะ ได้ตัวมันมาตอนสุ่ม10 ครั้งแรกแต่ไม่ได้อัดคลิปเอาไว้นะครับ เท่ากับคือตู้เนี้ยผมสุ่มไปรวมๆ90 ตัว ได้90 ตัว 90 ตัวได้กูหลงกลับมาหงจุ้นมา คุ้มไหมวะ ทุกคนคิดว่าคุ้มไหมครับ คุ้มไม่คุ้มไม่รู้ละก็ ในวันนี้ในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ คลิปสุ่มเกมนี้มันก็มีเท่านี้แหละ อย่าหวังกับความนานของการสุ่มแบบนี้เลยนะ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปแบบนี้คลิปสุ่มกาชาเกลือหรือไม่เกลือก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆความสนุกครับ <laughs> ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผมด้วยนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะ ลงตอนไหนนะทุกคนแต่ถ้าโปรดรู้ไว้ว่า ถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วตู้กูหลงก็ไม่มีแล้วนะน่าจะอัปเดตใหม่แล้วมั้งถ้าคลิปนี้ลง โอเคบ๊ายบายครับ